สามีของฉันเป็นคนดีมากและมีน้ำใจสุดๆ รักเพื่อนรักครอบครัว เพราะการที่เขาเป็นคนดีแบบนี้นี่แหละ ฉันเลยเลือกที่จะแต่งงานกับเขา แต่ใครจะไปคิดว่าการเป็นคนดีจะนำภัยมาสู่ครอบครัวของเรา ฮัลโหล ได้ได้เดี๋ยวฉันรีบไป ใครโทรมาเหรอจ๊ะพ่อ เพื่อนพ่อโทรมานะแม่ รถของมันเสียตรงแถวสี่แยกอะ่ะ เดี๋ยวพ่อขอตัวไปหาเพื่อนก่อนนะ แต่นี่มันตี 1แล้วนะพ่อ มันเป็นเวลานอน แล้วพรุ่งนี้พ่อก็ต้องตื่นไปทำงานอีก ไม่เป็นไรหรอกแม่เพื่อนสำคัญกว่า เดี๋ยวพ่อไปก่อนละกัน พ่อไม่อยากให้เพื่อนรอนาน โอ๊ยปวดท้องจังเลยอ่ะ ต้องไปเข้าห้องน้ำสักหน่อยซะแล้ว โอ๊ย โอ๊ย ปวดท้องอีกแล้วอ่ะ นี่เราเข้าห้องน้ำมาเป็น10 รอบแล้วนะ ไม่ไหวแล้วเราต้องไปขอความช่วยเหลือจากแม่ แม่ช่วยหนูด้วย มิวกี้หนูเป็นอะไรลูกทำไมหน้าซีดจังเลย หนูท้องเสียค่ะแม่ ถ่ายไปตั้ง10 รอบแล้ว ตอนนี้แม้แต่แรงจะเดินยังไม่มีเลย มิวกี้ลูกแม่ ตายแล้วฉันจะพาลูกไปโรงพยาบาลยังไงดีเนี่ย สามีของฉันก็ไม่อยู่ รถก็ไม่มี แข็งใจไว้นะลูก เดี๋ยวแม่จะรีบพาหนูไปโรงพยาบาล คุณลูกเป็นยังไงบ้าง ลูกอาหารเป็นพิษนะคะ ก็เลยท้องเสีย แล้วนี่คุณพาลูกมาโรงพยาบาลยังไง นั่งแท็กซี่มายังไงล่ะ ถ้าคุณเลือกที่จะไม่ไปช่วยเพื่อน เราสองคนแม่ลูกก็คงไม่ลำบากกันขนาดนี้ พ่อค่ะแม่ค่ะ พวกเรากลับบ้านกันได้หรือยังคะ แล้วนี่คุณจอดรถไว้ไหน คือว่า ตอบมาเดี๋ยวนี้นะ ผมให้เพื่อนเอารถของผมไปใช้อะคือรถของเพื่อนผมเสียไง มันไม่มีรถใช้ ผมก็เลยให้มันยืม แล้วเราจะกลับบ้านกันยังไงล่ะทีเนี้ย ลูกก็ยังไม่สบายอยู่ เรากลับแท็กซี่กันได้ไหมอะคุณ ทำไมฉันต้องมีผัวโง่แบบนี้ด้วยนะ ช่วยคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อนเนี่ย แม่พอจะมีเงินให้พ่อยืมสัก200-300ไหม พ่อไม่มีเงินค่ารถไปทำงานเลย เงินเดือนของพ่อเพิ่งออกไม่ใช่หรอ แล้วนี่มันหายไปไหนหมด คือเพื่อนของพ่อประมาณ 6-7 คนน่ะ ช่วงนี้เขาขัดสนเรื่องเงิน พ่อก็เลยให้เขายืมเงินหมดทุกคนเลย นี่พ่อยังไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟเลยนะแม่ พ่อฝากแม่ไปจ่ายให้ทีนะจ๊ะ ทำไมพ่อต้องทำเพื่อคนอื่นขนาดนี้ด้วย แม่ไม่เข้าใจเลยจริงๆ พ่อสงสารเขาอะแม่ก็รู้ว่าพ่อทนเห็นคนลำบากไม่ได้ พ่อคะแม่คะดูสิ นี่มันจดหมายอะไรอะ ฮะ นี่มันจดหมายยึดบ้านและทรัพย์สินทั้งหมดนี่ ตายแล้ว ฉันจะเป็นลม แม่คะใจเย็นๆนะคะ บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะว่านี่มันเรื่องอะไรกันแน่ ผมไปเซ็นสัญญาค้ำประกันเงินกู้ให้เพื่อนน่ะ เพื่อนผมมันไม่ยอมใช้หนี้ ผมก็เลยต้องรับผิดชอบหนี้สินของมันทั้งหมด คุณนี่มันโง่ที่สุดในโลกเลยทำไมฉันต้องมีผัวโง่แบบนี้ด้วยเนี่ย เป็นยังไงล่ะทีเนี้ย ดูสิ่งที่คุณทำสิ คุณเป็นคนดีก็จริง ฉันไม่เถียง และฉันก็มองว่าการที่มีน้ำใจกับคนอื่นเป็นสิ่งที่ดี แต่คุณดีในทางที่ไม่ถูกต้อง ช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อนแบบนี้มันใช้ได้ที่ไหน ตอนนี้ครอบครัวของเราหมดตัวเพราะความโง่ของคุณพ่อไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆ นอกจากขอโทษคุณกับลูกด้วยนะ